สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยหายหลอดเอาแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเจ๊ดำคอลเลกชันนะ X กับ Q Boy เป็น Limited Collection เลยก็ฝากไปอุดหนุนกันได้นะจ๊ะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คิวบอย ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือไปที่ Shopee ก็ได้เหมือนกันนะ search หาคำว่าร้าน Q Boy นั่นเองนะจ๊ะตอนนี้มีเสื้อเจอร์ซี่รวมกับแก้วเก็บอุณหภูมิเนี่ยนะสองชิ้นจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองก็รีบไปสั่งจองกันได้นะจ๊ะมีจำนวนจำกัดนะไปอุดหนุนกันได้นะเจ๊ดำ X Q Boy น่ารักน่ารักฝากด้วยนะไอ้หลอดเอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมันที่ฟุตบอลของโบลิสุกลวัฒน์ <laughs> โบลิเวียนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะก็เตะกันไปเรียบร้อยนะก็เป็น always ready นะชนะออโรราไป สามหนึ่ง เอาไปดูซุปเปอร์ลีกของประเทศที่โอ้โหเป็นอันธพาลเหลือเกินนะหาเรื่องคนนั้นคนนี้ไปทั่วนะประเทศมาราวี <laughs> มาลาวีนะจ๊ะเมื่อคืนนะบิ๊กบูเลตนะก็ถล่มบลูอีเกิลส์ไป สามศูนย์ ไปต่อกันที่ซุปเปอร์ลีกของประเทศที่ไม่เคยมาสายนะจ๊ะมาเลเซีย <laughs> มาเลเซียนะเมื่อคืนนะทางด้านของปาหังนะก็เอาชนะเซลังงอไป หนึ่งศูนย์ เอาปิดท้ายกันที่พรีเมียร์ลีกของไต้ถุน <laughs> ไต้หวันนะจ๊ะเมื่อคืนนะไต้ชุงฟูโตโร่นะก็ถล่มหังหยวนไป สามหนึ่ง อ่ะแล้วนั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวนะครับฟุตบอลกันบ้างกันละกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่เรื่องราวของพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกนะเมื่อวานนี้นะก็ประกาศยื่นการซื้อตัวแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอตสเปอร์พรรคพลังประชาไก่เป็นรอบที่สองยื่นเรียบร้อยนะจ๊ะด้วยค่าตัวที่ประมาณกันว่าแปดสิบล้านยูโรบวก add-on นะอันนี้เป็นสื่อจาก Sky Germany เขารายงานเช่นเดียวกับ Sky Sport ของอังกฤษก็ไปในทิศทางเดียวกันนะรวมไปถึงฟาบริซิโอโรมาโน่ด้วยเหยี่ยวข่าวพ่อมดตลาดซื้อขายลูกหนังไปทางเดียวกันหมดเลยว่าบาเยิร์นมิวนิกยื่น bid ที่สองแล้วหลังจาก bid แรกเมื่อเดือนที่แล้วหรือสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยเจอท็อตแนมฮอตสเปอร์ปฏิเสธไปหลังจากยื่นมาแค่เจ็ดสิบล้านยูโรบวก add-on นะจ๊ะ bid ที่สองขยับเป็นแปดสิบล้านยูโรบวก add-on ก็ต้องรอดูนะว่าสเปอร์โดยแดเนียลเลวีประธานสโมสรจะใจอ่อนกับดีลนี้หรือเปล่าเพราะแฮร์รี่เคนเหลือสัญญากับสเปอร์แค่ฤดูกาลเดียวในวัยสามสิบปีเข้าไปแล้วนั่นเองนะก็ต้องรอดูเงินจำนวนนี้จะง้างเอาเคนออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมมาเล่นที่อาริอันส์อารีนาได้หรือเปล่านะโดยเขาลือกันถึงขั้นว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะส่งโทมัสทูเคิลอดีตโค้ชที่เคยทำงานอยู่กับเชลซีเนี่ยนะเพื่อนร่วมเมืองของสเปอร์เนี่ยมาคุยกับแฮร์รี่เคนเป็นการส่วนตัวเลยแล้วก็พูดคุยกันถูกอกถูกใจ ร่วมโปรเจกต์กันอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้สเปอร์ก่อนหน้านี้แสดงความไม่พอใจว่าบาเยิร์นมาตีท้ายครัวแต่ล่าสุดก็ยื่นข้อเสนอมาแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยครั้งที่สองแล้วรอลุ้นกันนะจ๊ะซึ่งส่วนตัวเจ๊ดำนะอย่าไปนะพี่เคนนะมาอยู่ยูไนเต็ดกับเจ๊เถอะมาช่วยหน่อยว่าขอร้องละเอออย่าไปเลยพี่เสือนะไปนู่นก็ได้แชมป์มาอยู่ยูไนเต็ดนี่ลุ้นกว่าเออบางทีก็จะได้บางทีก็จะไม่ได้นะเอาไปต่อกันที่ treble แชมป์ทีมล่าสุดของโลกลูกหนังอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือรบสีฟ้านะจ๊ะล่าสุดนะตำนานของซิตี้อย่างยาย่าตูเร่นะจ๊ะก็ออกมาบอกว่าเป็นเรื่องปกติฤดูกาลที่ผ่านมาคว้า treble แชมป์ใช่ไหมซีซั่นหน้าเนี่ยนะยังไงเรือรบสีฟ้าเนี่ยผลงานมันต้อง drop ลงอยู่แล้วเพราะผ่านจุดสุดยอดไปแล้วอะแบบอปิดอปิดไปแล้วอะไรแบบนี้นั่นเองนะโดยยาย่าตูเร่เนี่ยก็เคยอยู่ในทีมชุด treble แชมป์เหมือนกันนะแล้วก็เป็นทีมของเป๊ปนี่แหละสมัยที่เล่นให้กับบาร์เซโลนาในปี สองพันเก้า นะและหลังจากนั้นเนี่ยนะก็คว้าได้แค่ลาลิก้าในฤดูกาลรุ่งขึ้นผลงานก็ไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนเดิมทำให้ยาย่าให้สัมภาษณ์กับ Daily Mail แบบนี้เขาบอกว่าเออจริงแล้วย่าบอกเลยนะว่าโตบอกตัวนี้ว่าการที่เราคว้าสามแชมป์เนี่ยฤดูกาลถัดมามันก็ต้องฟอร์มตกลงเป็นปกติแหละเพราะเราชนะมาทุกอย่างแล้วฤดูกาลที่ผ่านมาอะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์แหละแรงจูงใจการกระตุ้นอะไรต่างๆเนี่ยนะเฮดโค้ชและผู้นำทีมต้องเตรียมตัวให้พร้อมในฤดูกาลถัดไปเนี่ยนะรวมไปถึงผู้เล่นทุกคนก็ต้องพร้อมด้วยโค้ชบอกเราเสมอนะว่าเราเนี่ยชนะได้เราเก่งแต่ฤดูกาลถัดมาเราต้องสู้กับตัวเองมันไม่ง่ายหรอกกับการทำอะไรซ้ำๆสำเร็จซ้ำๆแบบเดิมได้อีกครั้งเนี่ยเพราะนั้นมันเป็นงานยากซิตี้เนี่ยนะผ่านการคว้าแชมป์ลีกมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าแต่การคว้าสามแชมป์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่พวกเขาก็อาจจะทำได้เพราะพวกเขารักที่จะเป็นผู้ชนะในทุกๆเกมการแข่งขันเอาตามนี้ออกตัวให้ทีมรักเรียบร้อยสำหรับยาย่าตูเร่นะจ๊ะเอาไปดูกันที่เรื่องราวของพี่พรีพี่มุมหามาหามนั่นโจนายกันโพลิมแชมป์ลูกการมีของสีแชมป์ลูกการไม่ลงเล่นบอลยูโรปาเลยกับเล่นบอลปีหนึ่งวันที่ของลงเล่นบอลสองวันไปเดียวแต่ปั้นบอลได้ไปเดียวอะไรไม่รู้อะไรยังไม่ดีกูจะดู ลิเวอร์พูลนั่นเองจะล่าสุดนะฟาบินโญ่กองกลางหมอปลาเนี่ยนะของพี่ๆลิเวอร์พูลก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยการซื้อตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ของลูกพี่เยอร์เกนคล็อปกุนซือเดอะน้องเมื่อวานเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะกับการมาถึงของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์แล้วก็โดมินิกโซโบสไลสองกองกลางคนใหม่นั่นเองนะโดยฟาบินโญ่ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบนี้นะเขาบอกแบบนี้เออเออเออผมแย่ผมแย่เลยผมแย่เลยแต่ว่าบอกเลยว่ากองกลางมีความสำคัญนะสามคนที่ผ่านมาเออเออแย่แล้วเนี่ยแต่ว่าเออห้าหกปีที่ผ่านมาพวกเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยแต่มีนักเตะมาทดแทนเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีมันจะทำให้เราไม่ค่อยแย่ นะก็ตามนั้นแหละเป็นความดุดันเป็นรูปแบบการเล่นที่เราจะกลับมามีพลังงานเหมือนเดิมนะก่อนหน้านี้เราต้องการผู้เล่นแค่ สามสี่ คนเพื่อให้เราไม่แย่ แต่ว่านั่นแหละเราได้มาเนี่ยนะหกคนเนี่ยเป็นมากสุดแล้วถ้าได้เข้ามาเนี่ยนะเป็นเรื่องดีที่ได้ทั้งอเล็กซิสแล้วก็โซโบสไลเนี่ยมาร่วมทัพของเราเราเนี่ยเคยดวลพวกเขามาแล้วแล้วตอนที่เราดวลพวกเขาเนี่ยเราก็แย่นะโอ้โหผมแย่ผมแย่นะเรารู้อยู่แล้วเพราะนั้นนี่เป็นเรื่องดีที่ได้พวกเขาเข้ามาอยู่ในทีมอ้าวตามนี้นั่นคือฟาบินโญ่หรือว่าหมอปลาแห่งแอนฟิลด์นะจ๊ะอ้าวพูดถึงเรื่องราวการอำลาทีมของดาบิดเฮนายด่านระดับตำนานของแมนเชสเตอร์โดนไปเจ็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากอยู่กับทีมมายาวนานถึง สิบสอง ปีเนี่ยนะก็ตัดสินใจแยกย้ายกับยูไนเต็ดหลังจากหมดสัญญาเป็นที่เรียบร้อยก็โพสต์แถลงกันไปเรียบร้อยเจ๊ดำก็โพสต์ไปในแฟนเพจเจ๊ดำเรียบร้อยก็เข้าไปอ่านกันได้นะทีนี้มันก็มีปฏิกิริยาหลังจากการอำลาทีมของดาบิดเดแฮออกมาพอสมควรหนึ่งในคนที่แอบผิดหวังกับการทำแบบนี้ของแมนยูไนเต็ดที่เหมือนไม่ให้เกียรติ เด เค อาร์ ได้อำลาแฟนบอลในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยก็คือบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงน้องรักของ เด เค อาร์ นั่นเองแล้วก็เป็นว่าที่กัปตันทีมของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าด้วยนะโดยบรูโน่เนี่ยโพสต์ในสตอรี่โซเชียลมีเดียของตัวเองนะเขาบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยต้นสังกัดควรจะปฏิบัติกับ เด เค อาร์ ได้ดีกว่านี้นั่นเองนะบรูโน่เขาโพสต์แบบนี้เขาบอกว่าเฮ้ยโน่รู้นะว่าพี่รู้อยู่แล้วว่าโน่คิดไงพี่เดนะแล้วโน่เองจะคิดถึงพี่เดขนาดไหนพี่เดรู้อยู่แล้วเฮ้ยพี่เดสมควรได้รับการอำลาแฟนๆในสนามนะแฟนๆเนี่ยหนุนหลังพี่เดมาตลอดและนี่คือความทรงจำที่แสนจะงดงามเฮ้ยหน้าไหนจะประวัติศาสตร์ต่างๆนานาที่สร้างกับสโมสรแห่งนี้ชื่อของพี่เดจะไม่วันถูกลืมเด็ดขาดเลยเฮ้ยและใครก็จะเอาความสำเร็จความทรงจำครั้งนี้ไปจากพี่ไม่ได้ขอให้พี่เดและครอบครัวพี่โชคดี นั่นคือบรูโน่เดอะยัวที่ยั่วสมชื่อนะจ๊ะแม้จะโพสต์แค่สตอรี่ก็ตามนั่นอาจจะเป็นจุดหนึ่งนะที่ทำให้แฟนๆเนี่ยเริ่มแสดงความไม่พอใจกับการปฏิบัติตัวของแมนยูไนเต็ดที่มีต่อเดวิดเดเฮก็เป็นได้เพราะบรูโน่เองก็ถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลอย่างสูงในช่วงหลังๆมานี้กับแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะว่ากันไปนานาจิตตังส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าไม่เหมาะสมเหมือนที่พี่โน่ว่านี่แหละแต่ก็นั่นแหละมันเกิดขึ้นแล้วก็ว่ากันไปรับให้ได้แล้วก็ไปกันต่อกันแล้วกันเนาะทีนี้มันก็มีเรื่องราวของผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างองเดรโอนาน่าเข้ามาเกี่ยวข้องที่ใกล้จะ here we go อะไรก็ว่าไปจากอินเตอร์มิลานเนาะในด่านชาวแคเมรูนเนี่ยถือเป็นผู้เล่นที่เอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องการตัวเหลือเกินเพราะเล่นบอลบิวอัพได้ดีใช้เท้าได้ดีแล้วก็เปิดเกมได้เปิดบอลแม่นอะไรเป็นเหมือนอะไรประตูในยุคฟุตบอลยุคใหม่อะไรแบบนี้แต่มีหนึ่งตำนานของแมนยูไนเต็ดที่ออกมาบอกว่ามั่นใจเลยว่าการเซ็นสัญญาของโอนาน่ากับแมนยูไนเต็ดจะเป็นเรื่องที่ดีต่อทีมแน่นอนแต่ก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยเพราะสไตล์การเล่นแบบนี้มันเสี่ยงที่จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเพราะเล่นแบบอันตรายเหลือเกินนั่นเองนะโดยที่โอให้สัมภาษณ์แบบนี้นะหลังจากที่มีข่าวว่ายูไนเต็ดปล่อยเดเคอาพ้นทีมแล้วก็เตรียมดึงองเดรโอนาน่ามาเฝ้าเสาแทนนะริบอกเลยนะว่าน้องหน้าเนี่ยนะมันน่าจะมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วแหละสไตล์การเล่นมันเสี่ยงอันตรายเกินไปนะความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้แต่ช่วงเวลาสำคัญกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคุณต้องเชิดหน้านะแล้วก็รับความผิดพลาดนั้นทำใจให้เย็นเอาไว้และยึดมั่นในแนวทางการเล่นของคุณให้ดีแล้วก็พยายาม balance นะความความอันตรายกับสไตล์การเล่นแล้วก็ความเหมาะสมให้ดีนะโอนาน่าเนี่ยเป็นโกในยุคใหม่อย่างแท้จริงเลยมั่นใจเข้าระบบของพี่ฮาร์กแน่นอนและจะมาช่วยยูไนเต็ดเนี่ยดีขึ้นนะขึ้นเกมจากเกมรับได้ดีขึ้นนะบิวอัพขึ้นไปได้เมื่อโอนาน่าได้ครองบอลเนี่ยผู้เล่นคู่สู้เนี่ยก็จะมาบีบแย่งพื้นที่ pressing ทำให้ผู้เล่นของยูไนเต็ดคนอื่นนะว่างแล้วก็เปิดโอกาสให้ทีมเนี่ยบิวอัพเกมขึ้นมาเล่นเกมรุกได้เอาตามนี้ก็ถือว่ายังเชื่อว่าจะเป็นดีลที่ดีแต่เชื่อว่าจะมีความผิดพลาดเช่นเดียวกันนะสำหรับริโอเฟอร์ดินานด์ที่พูดถึงองเดรโอนาน่านะจ๊ะเอาไปกันที่เพื่อนรักของริโออีกหนึ่งคนนะอย่างแกรี่เนวินนะจ๊ะหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะก็ออกมาบอกว่าการที่องเดรโอนาน่าประตูชาวแคเมรูนจากอินเตอร์มิลานจะเข้ามาเป็นตัวแทนของเดวิดเดเฮเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องยากเหลือเกินเพราะการเป็นประตูผีที่ไม่ใช่ผัดไทยเนี่ยนะเป็นงานที่ยากที่สุดแล้วในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะโดยแกรี่เนวินสัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า เนเคยพูดไปแล้วนะว่าตำแหน่งที่ยากที่สุดนะในฟุตบอลอังกฤษคืออะไรรู้ไหมคือผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดแล้วจริงๆนะเนเชื่อแบบนี้จริงนะส่วนตำแหน่งที่ยากที่สุดเป็นอันดับสองนั่นคือผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลมันเป็นอย่างนั้นเราไม่ได้อยากจะดูถูกสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกหรอกนะแต่ผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะโดนจับจ้องมองสื่ออย่างหนักและถ้าเกิดทำข้อผิดพลาดเมื่อไหร่เนี่ยนะโดนเฉ่งทันทีมันยากมากแล้วเนเองเนี่ยอยู่กับยูไนเต็ดมานานเคยเห็นผู้รักษาประตูหลายคนมีปัญหามาแล้วนั่นคือปัญหาที่พวกเขาต้องแบกรับให้ได้นะและอยู่ที่ว่าเขาจะพ้นความกดดันนั้นไปได้หรือเปล่านะเอาละเมื่อมีประสบการณ์แล้วอะไรแล้วก็อาจจะผ่านมาได้เหมือนที่ เด เคอา เป็นแต่มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นเพราะผู้รักษาประตูจะต้องมีสมาธิมีส่วนร่วมกับเกมทั้งเกมเพียงแต่ว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้บอลเลยนะก็ต้องรอดูแหละว่าจะรับมือกันได้หรือเปล่าเออนั่นก็คือมุมมองของแกรี่เนวิลนั่นเองนะจ๊ะต้องรอดูนะโอนาน่าจะสอบผ่านตามที่เนวิลเขาว่าหรือเปล่าถ้าเกิดได้เซ็นสัญญากับยูไนเต็ดจริงๆนะจ๊ะเอาไปดูกันที่ฐานอากาศขาดรักอย่างเชลซีกันบ้างแล้วกันนะในมือของท็อดโบลี่เนี่ยอะไรอะไรก็ใหม่ไปหมดเช่นเดียวกันกับผู้สนับสนุนที่จะคาดหน้าอกเชลซีในฤดูกาลหน้าอย่างทรีเนี่ยนะที่เป็นหน่วยงานโทรคมนาคมของเกาะอังกฤษเขาเนี่ยก็หมดสัญญาเรียบร้อยแยกย้ายกันไปและทำให้การเปิดตัวเสื้อแข่งชุดใหม่ของเชลซีในวันนี้เนี่ยหรืออย่างช้าคือวันพรุ่งนี้วันอังคารเนี่ยนะจะไม่มีสปอนเซอร์คาดหน้าอกเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเลยนะโดยก่อนหน้านี้เชลซีเนี่ยติดต่อสอบถามไปยังสปอนเซอร์หลายเจ้าแล้วก็พูดคุยกันแล้วหนึ่งในนั้นคือบริษัทรับพนันอย่างถูกกฎหมายอย่าง Stake นะที่เป็น partner กับเอเวอร์ตันแล้วก็วัตฟอร์ดด้วยนะแต่สุดท้ายเนี่ยแฟนบอลก็ต่อต้านเพราะไม่อยากให้มีเรื่องของการพนันมาติดตัวเชลซีอะไรแบบนี้นะแม้จะถูกกฎหมายก็ตามนะแต่ก็ตกไปสำหรับดีลนี้อีกหนึ่งดีลที่คุยกันไว้นั่นคือ Paramount Plus นั่นเองแต่มันดันเป็นแพลตฟอร์มการถ่ายทอดสดเหมือนเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอะไรแบบนี้นั่นทำให้อาจจะมามีข้อพิพาทหรือว่ามีข้อแบบเขาเรียกขัดแย้งกับบรรดาสปอนเซอร์ที่เป็นสปอนเซอร์หลักของพรีเมียร์ลีกหรือเป็น partner เป็นคู่ค้านะไม่ว่าจะเป็น Sky Sport บี ที Sport Amazon Prime อะไรแบบนี้รวมไปถึง ซี บี เอส และ เอ็น บี ซี Sport ที่เป็น partner ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยนั่นเองทำให้ไอ้ Paramount Plus เนี่ยก็ถูกปัดตกไปเพราะว่าพรีเมียร์ลีกมองว่าเดี๋ยวจะมีการทับซ้อนเรื่องผลประโยชน์กันอะไรแบบนี้นะเอาง่ายๆมันเป็นคู่แข่งอะของ partner ของพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนั่นเองนะก็ทำให้ตอนนี้ยังเจรจาพูดคุยกับสปอนเซอร์รายใหม่ที่จะมาคาดหน้าอกเชลซีเพียงแต่ว่าไม่ทันการเปิดตัวชุดแข่งใหม่นั่นเองก็ต้องรอดูนะว่าเริ่มฤดูกาลไปอาจจะมีหรือเปล่าสำหรับสปอนเซอร์คาดอกของเชลซีนะจ๊ะซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะฤดูกาลที่แล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เป็นหนึ่งทีมที่ไม่มีสปอนเซอร์คาดอกนะในช่วงแรกนะเอายังอยู่ที่ฐานอากาศรักเชลซีแต่เป็นข่าวขาออกอย่างคริสเตียนพูลิซิชกัปตันอเมริกาที่ย้ายจากเชลซีไปอยู่กับ เอ ซี มิลานเรียบร้อยนั่นเองจ๊ะก็จะเปิดตัวกันและตรวจร่างกายกันในเร็ววันนี้นะทำให้ติโก้ซิลวาวัยรุ่นสามสิบแปดเนี่ยนะเขาออกมาพูดเลยว่าโอ้โหมั่นใจว่ากัปตันอเมริกาเนี่ยนะจะโลดแล่นได้ดีกับทีมเก่าของเขาอย่าง เอ ซี มิลานแน่นอนนะโดยพูลิซิชเนี่ยเล่นให้เชลซีไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้านัดยิงไปยี่สิบหกประตูตลอดสี่ปีที่ค้าแข้งอยู่ที่ทูปเตมีบริดจ์ สแตมฟอร์ดบริดจ์นะจ๊ะแล้วก็ตัดใจอำลาทีมเพราะฤดูกาลที่ผ่านมาตกเป็นตัวสำรองถาวรนะติโก้ซิวาบอกแบบนี้ว่าเออน้องสิทธิ์เนี่ยนะเป็นเด็กดีแล้วก็เป็นนักเตะที่เก่งด้วยฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยน้องมันไม่ค่อยได้ลงเล่นหรอกสุดท้ายการย้ายทีมมันก็เกิดขึ้นก็เชื่อว่าถ้าเกิดเรียบร้อยดีเนี่ยนะโด่งดังกับมิลานฟอร์มดีเปี้ยงป้างแน่นอนเลยเพราะเขาเป็นนักเตะที่ดีนะและมิลานก็จะสนับสนุนเขาในทางที่ดีเอาตามนั้นรอลุ้นกันซึ่งจะนำมั่นใจว่าพูลิซิชจะเล่นได้กับเอซีมิลานและกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแน่นอนนะจ๊ะโดยจะกลายเป็นนักเตะเชลซีรายที่สองนะที่ย้ายไปอยู่กับมิลานต่อจากรูเบนลอฟตัสชีกนั่นเองนะเอาไปดูกันที่ริชาร์ลิซอนกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะกองหน้าทีมชาติบราซิลของพรรคพลังประชาไก่ทอนแนมสเปอร์นะซึ่งล่าสุดเพิ่งออกมาเปิดเผยเผยเผยนะว่าครั้งหนึ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่เขาเนี่ยนะเคยเรียกร้องขอโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงโดยให้สัมภาษณ์สื่อพาดพิงไปยังคอนเต้เนี่ยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยคอนเต้เนี่ยเฉ่งเขาต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมสเปอร์ทั้งหมดเนี่ยเป็นเวลาสองชั่วโมงเต็มๆเลยนั่นเองนะโดยริชาร์ลิซอนเนี่ยฤดูกาลที่จบไปเนี่ยสามสิบห้านัดทุกรายการทำไปได้แค่สามประตูเท่านั้นเองนะและในพรีเมียร์ลีกก็ยิงไม่ได้เลยก็ถือว่าเป็นปีที่ไม่ดีเอาซะเลยของริชาร์ลิซอนนั่นเองแถมมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยนะในรอบน็อกเอาท์ของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อเดือนมีนาคมเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่พอใจลงสนามน้อยเกินไปแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคอนเต้ว่าโอ้เลือกที่รักมักที่ชังไม่ดูคนที่ฟอร์มซ้อมดีแต่ไม่ได้เล่นอะไรก็ว่ากันไปทำให้เจ้าตัวเนี่ยโดนนายใหญ่ชาวอิตาเลียนเรียกเข้าไปในห้องประชุมแล้วมีเพื่อนสเปอร์เต็มห้องเลยก่อนจะด่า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 สองชั่วโมงเต็มๆเลยนั่นเองนะโดยริชาร์ลิซอนเนี่ยนะไปพูดคุยในรายการของช่อง YouTube กีปาปินโยนักข่าวบราซิเลียนนั่นเองนะเขาบอกแบบนี้ว่าแน่นอนแหละริชาบอกเลยนะว่าริชาแม่งซื่อบื้อนะพี่นะเพราะว่าการสัมภาษณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันนำพามาซึ่งเรื่องราวย่ำแย่เลยเพราะเราเพิ่งตกรอบแชมเปี้ยนลีกแต่หลังจากนั้นเนี่ยริชาก็ขอโทษพี่เต้ไปแล้วนะแล้วก็บอกพี่เต้ว่าให้ลงโทษริชาได้เลยเคลียร์กันเรียบร้อยเตรียมได้โอกาสจะลงเล่นและสุดท้ายก็มาบาดเจ็บอีกนะแต่ตอนนั้นเนี่ยที่พี่เต้เนี่ยลงโทษริชาคืออะไรรู้ไหมเรียกเข้าไปนั่งในห้องประชุมนะและใช้เวลาประชุมเกือบสองชั่วโมงโดยที่มีเพื่อนๆสเปอร์เนี่ยนั่งฟังไปด้วยแล้วก็ด่าริชาเนี่ยต่อหน้าเพื่อนๆทุกคนนะจนจบตรงนั้นเนี่ยนะเพื่อนๆบอกเฮ้ยริชาร์ลิสันวันหลังมึงจะทำงี้นะกูนี่มันเสียเวลาสองชั่วโมงมานั่งฟังอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสุดท้ายนั่นก็คือบทลงโทษที่แสดงให้เห็นว่าใครเป็นเจ้านายอ่าก็ถือว่ายังสำนึกได้แม้จะช้าเกินไปสักหน่อยเพราะอันโตนิโอคอนเต้ก็โดนปลดออกไปเรียบร้อยนะจ๊ะเอาไปดูเอเวอร์ตันกันบ้างแล้วกันนะทอฟฟี่สีน้ำเงินนะจ๊ะล่าสุด Sky Sport เขารายงานว่ากำลังเจรจาเซ็นสัญญาแบบฟรีๆกับศาสตราจารย์ดรพันตำรวจโทผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายเอกสารและหน่วยรักษาความปลอดภัยอาจารย์ยังนั่นเองนะจ๊ะโอ้โหทำไมยศมึงยาวเหลือเกินวะแอชลีย์ยังเนี่ยนะล่าสุดในวัยสามสิบเจ็ดขวบเป็นฟรีเอเจนต์เพราะเพิ่งหมดสัญญากับแอสตันวิลล่าออกมาเมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วตอนนี้กำลังพูดคุยกับหลายต่อหลายทีมหนึ่งในนั้นเป็นเอเวอร์ตันที่กลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวแอชลีย์ยังไปร่วมทัพนะเพราะชอนไดกุนซือคนปัจจุบันของทอฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยชื่นชอบอาจารย์ยังมาอย่างยาวนานเลยแล้วก็เชื่อว่าในวัยสามสิบเจ็ดปียังเล่นพรีเมียร์ลีกได้แถมยังจะเพิ่มประสบการณ์ให้กับผู้เล่นของเอเวอร์ตันด้วยนั่นเองนะอ้าวต้องรอดูนะว่าจะจบดีลนี้ได้หรือเปล่านะสำหรับพระท่านดรศาสตราจารย์พันตำรวจเอกพันตำรวจโทพันตำรวจวิดีโอคอใช่ยศนี้ป่าวะตะกี้ไม่ใช่เนาะอันนั้นแหละอาจารย์ยังนั่นแหละนะเอาไปดูสื่ออิตาลีนะอย่างลาริพับลิก้านะเขารายงานว่าเลโอนาร์โดโบนุชชีกองกลางคนสำคัญของยูเวนตุสและทีมชาติอิตาลีในวัยสามสิบหก ขวบเนี่ยตัดสินใจอยู่ต่อกับยูเวนตุสเรียบร้อยนะจ๊ะปฏิเสธข้อเสนอจากสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็สโมสรในซาอุดิโปรลีกเป็นที่เรียบร้อยโดยจะเหลือสัญญากับยูเว่อีกหนึ่งฤดูกาลแล้วก็พร้อมจะอยู่จนหมดสัญญาแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นมารอดูว่าจะอยู่ต่อกับยูเว่หรือจะแขวนสตั๊ดนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยย้ายไปอยู่กับมิลานช่วงสั้นๆก่อนจะกลับมาเล่นยูเวนตุสอีกรอบหนึ่งเท่ากับสองรอบที่เล่นให้ยูเว่เนี่ยนะห้าร้อยสองนัดเข้าไปแล้วนะสำหรับเลโอนาร์โดโบนุชชีนั่นเองนะจ๊ะเอาไปกันที่สื่ออย่างเดอะเทเลกราฟเขารายงานแบบนี้พวกแกว่าบิ๊กตู้หลังจากพลาดตำแหน่งกันไปเรียบร้อยเนี่ยต้องยกตำแหน่งนายกแล้ว <coughs> อ่าอันนั้นคนละบิ๊กนะบิ๊กตู้โรมาลูลูกากูนะจ๊ะพร้อมจะหั่นค่าเหนื่อยหรือว่าลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงเนี่ยนะปีละหนึ่งล้านปอนด์เพื่อที่จะได้กลับมาอยู่กับอินเตอร์มิลานแบบถาวรนั่นเองนะโดยล่าสุดเนี่ยนะบิ๊กตู้ก็เล่นให้กับอินเตอร์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนจะต้องกลับสู่เชลซีเพราะหมดสัญญายืมตัวแต่ในวัยสามสิบขวบเนี่ยเจ้าตัวบอกเฮ้ยไม่กลับแล้วเชลซีไม่มีความสุขเลยขอเล่นในอิตาลีต่อก็แล้วกันทำให้ล่าสุดเนี่ยเชลซีตั้งค่าหัวเขาไว้ลดลงมาครึ่งราคาจากที่ตอนดึงจากอินเตอร์เมื่อสองปีก่อนเนี่ยตอนนั้นดึงมา เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เนี่ยนะพร้อมจะขายให้กับอินเตอร์เนี่ยเชลซีตั้งไว้แค่สี่สิบล้านปอนด์เท่านั้นทำให้อินเตอร์บอกโอเคถ้างั้นพร้อมไว้พร้อมซื้อแหละแต่ค่าเหนื่อยจ่ายไม่ไหวลดหน่อยได้ไหมบิ๊กตู้ก็เลยบอกเอางี้ลดค่าเหนื่อยให้นะจากที่รับอยู่กับเชลซีเนี่ยเขาบอกว่าหักภาษีภาษีแล้วอยู่ประมาณแสนห้าจะลดให้เหลือแค่แสนสองเท่านั้นเองเออก็ต้องรอดูว่าไอการใจป้ำยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อที่จะกลับไปเล่นกับอินเตอร์แบบถาวรจะช่วยให้บิ๊กตู้สมหวังหรือเปล่านั่นเองนะเอารอลุ้นแล้วกันนะเอาเปิดตัวไปอีกหนึ่งคนสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงมหาเศรษฐีแดนน้ำหอมนะจ๊ะก็เปิดตัวเซ็นสัญญาลูก้าแอกนองเดสนะกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสจากบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยนะโดยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรพร้อม add-on นั่นเองนะจ๊ะโดยกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเซ็นสัญญายาวทั้งหมด ห้า ปีกับ เปแอสเช นะแล้วก็เคยลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสไปถึง สามสิบสาม เกมแล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญชุดแชมป์โลกปี สองพันสิบแปด ด้วยนั่นเองนะเปิดตัวชูเสื้อเรียบร้อยนะต่อจากอีคังอินมิลานชคริเนียมาเนลอูกาเต้แล้วก็มาโกเอเซนซิโอนะหลังจากนี้จะมีหนึ่งดีลนั่นคือแชร์เอนดัวนั่นเองจ้าที่จะเปิดตัวกับเปแอสเชก็เซ็นกันยับเยินเลย ห้าหก ตัวเข้าไปแล้วนะเอาปิดท้ายกันที่คณะกรรมการเทคนิคของยูฟ่านะจ๊ะหลังจากจบฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่ทีมชาติอังกฤษหรือว่าสิงโตน้อยชุด ยู ยี่สิบเอ็ด คว้าแชมป์หลังจากชนะสเปนในนัดชิงได้ หนึ่งศูนย์ เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่อังกฤษประสบความสำเร็จนะคณะกรรมการเทคนิคยูฟ่าเลือกอันโตนิโอกอร์ดอนตัวรุกจากสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะจ๊ะโดยนัดชิงชนะเลิศเนี่ยนะอังกฤษชนะสเปน หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของเคอร์ติสโจนกองกลางคนเก่งของพี่ๆลิเวอร์พูลเขาเนี่ยนะได้ Man of the Match ด้วยในนัดชิงแต่รางวัลนักเตะทรงคุณค่าตลอดทัวร์นาเมนต์ตกเป็นของอันโทนีกอร์ดอนนั่นเองนะจ๊ะเอายินดีด้วยกับเจ้าหนูกอร์ดอนนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองเหลือเกินในฤดูกาลที่จะมาถึงกับสาลิกาซาอุดีนะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์แบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงานด้วยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด Jdumofficial ก็ add มาสั่งซื้อเจ๊ดำได้ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศได้ย่อยรอดนะเหมือนเดิมนะจ๊ะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยรอยยิ้มกว้างๆกันแล้วกันวันนี้วันจันทร์ลุยชีวิตกันให้เต็มที่หลังจากชาร์จแบตมาเต็มเหนียวในสุดสัปดาห์นะเริ่มต้นสัปดาห์เจอเรื่องอะไรยากๆยิ้มสู้มันเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะเย็นนี้รอติดตามนะเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนะจ๊ะสนุกสนานแน่นอนหกโมงเย็นรอชมรอแชร์ฉันด้วยกันแล้วกันนะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย